ครับ สวัสดีครับ จากร้าน สิบสอง ดีไซน์ แม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมได้เครื่องแท่นเจียครับ ที่ตั้งบนโต๊ะนะครับ แบบนี้ครับ แบบ แปด นิ้ว ซื้อมาใหม่ครับ แล้วก็แต่แท่นตรงเนี้ย แท่นเนี้ยผมทำมานานแล้วครับ ทำรองไว้ <laughs> รองรับ พอดีได้เลิกตัวนี้ครับ เลยจัดมาครับ ผมยังไม่ได้เจาะรูตรงนี้นะฮะ เจาะแต่เครื่องปากกาหนีบชิ้นงานตัวนี้เจาะแล้วครับ ตัวนี้ครับน็อตยึดกับแท่นเหล็กตัวนี้ครับ ส่วนยางตัวนี้ผมใช้ยางรถ พี ซี เอ็กซ์ เก่าๆครับ แล้วก็ใส่โครงเหล็กข้างด้านในนะครับ แล้วก็เทปูนเข้าไป นี่ก็เป็นขาเหล็กครับ เดี๋ยวผมลองสาธิตเปิดดูนะครับ แท่นเจียตัวนี้ตอนแรกๆที่มันสตาร์ทมันก็จะเหวี่ยงๆนะครับ พอมันได้ที่เนี่ยมันจะเหวี่ยงๆนิดหน่อยขนาด แปด นิ้วนี่เราก็สามารถ ตะไบฝนอะไรนะ เหล็ก หรือว่าอะไรดอกสว่าน มีดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะฮะจริงๆมันจะมีแท่นตัวนี้รองนะครับ ผมยังไม่ได้ใส่ ลองนี้ก่อนก็แล้วกันนะต้องวางองศาให้ตรงนะครับ เนี่ยแสดงไม่ตรงนะครับ อ่า นี่ครับ ตรงไปเป็นอย่างเงี้ยฮะ อืมดอกสว่านพวกนี้ผมจะฝนให้หมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นปากกาจับชิ้นงานนะครับ เวลาทำงานไม้ทำงานเหล็กอะไรครับคีบตรงนี้ หมุนได้ครับ หนีบ หมุนนู่นก็จะหนีบ หนีบชิ้นงานแล้วเราสามารถ เจียหรือว่าฉลุหรือว่าเจาะอะไรก็ได้ครับ เนี่ยครับ เครื่องนี้ผมรู้สึกจะซื้อมา ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ภาพรวมเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็เป็นรูปพระเจ้าอยู่หัวครับ รัชกาลที่เก้า เวลาผมทำช็อปเหนื่อยๆครับ ผมก็จะ มอง รูปพระองค์ท่านนะครับ มันก็จะมี มีแรงแรงบันดาลใจแล้วก็กำลังใจในการทำงานนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ